คลองน้ำใสค่ะ
ยัง เย่
I wish I was on my road, heading to you 'cause you made me feel I'm home.
ให้มันไหลไปเลย ลอง สังเกตนะครับ ตอนนี้สวยมากนะครับมาประมาณเย็นๆเนี่ย
I was talking to you on my road, 'cause I know I'm too scared of love is shine like chrome.
จะ ไม่ร้อน อุ้ย อะไรวะ
I wish.
เย้
เกงเปียกด้วยเรื่องของเรื่องมา เฮ้ยอย่า
เฮ้อ
โอ้
นี่มันต้องพายแล้วปล่อย เชื่อเอียงๆหน่อยใช้ได้ ดูหมุนหมุนหน่อย เย่เย่
เย่สิติดไม้พี่อาร์ต
อะไร เยี่ยมตื้น น้ำมันลงมาหน่อย ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่คลองน้ำใสนะคะ
อธิบาย
หรือว่าคลองหรูดเนาะ
คืออะไรเอ่ยแจ๊ค
เขาบอกว่าเป็นน้ำที่ผุดออกมาจากตาน้ำนะคะ มันจะเป็นน้ำจืดนะ มันจะเป็นน้ำจืดนะทุกคน สามารถเล่นได้น้ำใสมากจริงๆ แต่เขาจะมีจุด น่าจะให้ลงเล่นแหละ เป็นจุดๆไปเนาะ นะคะ
ค่าเรือเท่าไหร่
ค่าเรือก็
เต็มวัน300ไหม
300ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ค่า 20
300 300พี่อาร์ข้างหน้าเป็นหินนะคะ
นี่
เลี้ยวไปหน่อยเลี้ยวไปหน่อย
ดูการคัดท้ายของน้อง
โอเคไม่ใช่เป็นหินเลยค่ะ
การ
ตรงนี้ก็เป็นโอเค
คัดท้าย
แต่ว่ามันจะพาย ถ้าคนไม่เคยพายอ่ะอย่างเดียวไม่ค่อยเคยพายใช่ไหม
ดิฟได้
<laughs> มันจะพายยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตอน้ำ ตอไม้ใต้น้ำนะคะ มันจะเยอะนิดนึงเนาะนะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆเอาไม้ดัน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 นะคะ
จุ่มใส่จริงเปล่า
ไม่ยากไม่ยากแป๊บเดียวก็เป็นแล้ว
ใส่จริงเปล่า
จริง
เอา
ใส่มากใส่มาก
กล้องจุ่มลงน้ำเลยเนาะ
ฮะ
เอากล้องจุ่มลงมาในน้ำ
จริงเหรอฮะเอาเลย <laughs> จุ่มเลยนะ
จุ่มไปดิ จริงไหมครับ ดู
ตอนนี้ติดไม้อยู่
ใส่จริงไหม แล้วข้างในก็จะเป็น ของน้ำใส ดีปะ บอกว่าเด็ด เด็ดจริงครับ เด็ดจริงที่นี่ ต้องมา
เราไม่รู้ไงโอ้แต่กลางวันนะ ตรงนู้นร้อน